สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะครับ ด้านหลังที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือภูเขาไฟนะ ภูเขาไฟกำลังสดๆ นี่ไลฟ์ให้สดกัน ให้ไลฟ์ให้ดูกันสดๆ เลยนะ จากไอซ์แลนด์ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับนะ โอ้ วันนี้ตื่นเต้นมาก เดินมาถึงบนนี้นะ มาดูภูเขาไฟระเบิด ที่บ้านเราไม่แน่ใจว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ แต่ที่นี่เนี่ยประมาณ 3 ทุ่มกว่าจะ 4 ทุ่มแล้วนะ ภูเขาไฟกำลังระเบิดอย่างตื่นเต้นนะ <laughs> ยังกับรายงานข่าวเลยนะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวมารับชมกัน เดี๋ยวจะเปิดกล้องหน้าให้ดูนะ โอเค เอ๊ะ ทำไมกล้องหน้าไม่เห็น <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ นะครับ โอเค นี่ก็คือภูเขาไฟระเบิดที่ไอซ์แลนด์ เดี๋ยวสลับกล้องนิดนึงนะครับ สลับกล้องเรียบร้อยแล้ว นี่เลยครับ ชมกันสดๆ เลยนะ ภูเขาไฟระเบิดที่ไอซ์แลนด์ น่าตื่นตาตื่นใจมากนะ เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้หาชมกันง่าย ๆ นะครับ นี่ลาวากำลังปะทุนะ นักท่องเที่ยวมาดูกัน โอ้ วันนี้มากันหลายพันคนนะครับ รถแบบแน่นเอียดเลยนะ ลมค่อนข้างจะแรงนิดนึง อาจจะได้ยินเสียงลมมากกว่าเสียงผมอีกนะ อากาศก็หนาวนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 5-6 องศาได้นะ นี่เป็นภาพภูเขาไฟระเบิดพ่นลาวามาให้ดูกันแบบสดๆ เลยนะ จากประเทศไอซ์แลนด์นะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาดูกันเยอะเลยนะ ตอนนี้ผมเดินมาห่างๆ หน่อย บริเวณที่คนน้อยๆ นะครับ เพราะว่าจะมาบินโดรนนะ มีคนมาบินโดรนหลายลำ เห็นไฟแวบๆๆ ตรงนั้นนะ แล้วก็มีเสียงคอปเตอร์ด้วยนะ มีทัวร์เฮลิคอปเตอร์พานักท่องเที่ยวมาดู ทั้งคอปเตอร์ ทั้งเครื่องบิน บินวนกันให้ว่อนไปหมดเลยนะ มาดูภูเขาไฟพ่นลาวามา ไปดูใกล้ๆ ครับ ใกล้ๆ นี่ อย่างนี้เลยนะ โอ้โห แดงเดือดเลยนะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้รู้สึกได้ถึงความร้อนของภูเขาไฟเลยนะครับ นี่ซูมขึ้นมาดูอีกนิดนึง นี่เป็น โอ้โห เรียกว่าอะไรดี บอกไม่ถูกเลยนะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่หาดูได้ยากมากบนโลกใบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าภูเขาไฟระเบิดแล้วใครก็จะไปดูได้นะฮะ เผอิญภูเขาไฟลูกนี้เนี่ย อยู่ห่างจากถนนไม่มาก ใช้เวลาเดินมาเนี่ย ผมเดินมาประมาณเกือบๆ 2 ชั่วโมงนะฮะ ไต่เขาขึ้นมานะ เดินขึ้นมา มีทั้งทางลาดทางชันกว่าจะถึงบนนี้นะ ลาวานี้ก็ปะทุมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็พ่นลาวามาเยอะมากนะครับ ไหลมาแดงเต็มไปหมดเลย นี่เป็นทางลาวา ให้ดูทางลาวาที่ไหลไปนะ ไหลไปทางนู้นเลยครับนะ มีทั้งลาวาเก่าและลาวาใหม่ ลาวาสีดำนี่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับนะ แล้วก็สงบลงตอนเดือนกุมภา 2022 แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับเดือนสิงหาคมเนี่ย ต้นเดือนก็ปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมได้ ก็มีเจ้าหน้าที่ Security มาคอยเช็คอยู่เรื่อยนะครับว่าสภาพอากาศเป็นไงควันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปลอดภัยดีนะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะเดินวนไปวนมาคอยวัดอยู่เรื่อยนะครับว่า แก๊สเป็นยังไงบ้างปลอดภัยดีหรือเปล่า ถ้าดูแล้วไม่ปลอดภัยมีลมเปลี่ยนทิศตอนนี้อยู่ทางเหนือลมนะครับ ลมพัดไปอีกด้านหนึ่ง นะจะเห็นว่าควันลอยไปด้านนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นพวกกลุ่มแก๊สต่างๆ ก็จะไม่ได้มาทางนี้ แต่ถ้าลมเปลี่ยนทิศเมื่อไหร่ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะต้องให้ออกจากพื้นที่เลยนะ ตอนนี้ดูกันแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะ โอเค นี่ถ้าใครเพิ่งมาดูนะครับ นะที่บ้านเราไม่รู้กี่โมงแล้วยังไม่สว่างเลยมั้งนะ แต่เราให้ดูกันสดๆ ถ้าใครยังไม่นอน หรืออยู่ประเทศที่ ยังไม่ได้เป็นกลางคืนเบืองบ้านเรานะฮะก็มาชมกันได้นะครับ นี่คือภูเขาไฟระเบิดที่ไอซ์แลนด์นะครับ ของจริงเสียงจริงนะ พูดแบบไม่หยุดเลย <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพต่อ ตอนนี้ ไล่กันให้ชมกันสดๆนะ โอ้โหอลังการจริงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปถ่ายภาพแล้วเดี๋ยวจะส่งภาพถ่ายมาให้ชมกันนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ